ถอดรหัสเลขยามนำโชค สิบหก ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด ครับสวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่ The Magic Coach Channel อยู่กับผมอาจารย์ศิตภัทรนะครับ หรือว่าหมอแมนพลังเลขนั่นเอง กับวันนี้ถอดรหัสเลขยามนำโชค ประจำวันที่ สิบหก นะครับ ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ขยับแว่นนิดนึง <laughs> นะครับ ขยับแว่น ตัดแว่นมาใหม่ นี่ ตัดแว่นใหม่แต่ว่าหัวใจดวงเดิม <laughs> เอาซะหน่อยนะครับ <laughs> วันนี้ก็เช่นเคยนะครับ กับถอดรหัสเลขยามนำโชคนะครับนะ เป็นยังไงกันบ้างครับ คราวที่แล้วนะครับ ก็ เลขยามเนี่ยก็ถือว่ามาให้เห็นแค่ เอ่อ สองตัวนะ เอาจริง อ่า หมอแมนคิดยึด ยึดตามชุดหลักแล้วกัน อ่า ไอ้ ไอ้ที่จะบอกว่าเข้ากี่ตัวนะ หนึ่งตัว สองตัวอะไรเงี้ย จะยึดตามชุดหลักนะครับ ชุดหลักเนี่ย อ่า ไอ้อย่างคราวที่แล้วเนี่ย ชุดหลักให้ไป หนึ่งสามสอง ใช่ไหม หนึ่งสามสอง แล้วชุดแผงเนี่ย เจ็ดแปดห้า นะครับนะ เลขเนี่ยก็จะมา เลขท้ายสองตัวเนี่ย หกหนึ่ง นะครับ อย่างเลขวันเนี่ย เห็นไหม วันอาทิตย์เลขหนึ่ง เลขหนึ่งก็มานะ หนึ่งมาในตำแหน่ง หกหนึ่ง นะฮะ ตำแหน่ง อ่า เขาเรียกว่าตำแหน่งหลัก ตำแหน่งชัดเจนเลยนะ สองตัวล่างนะครับ แล้วก็ด้านบนเนี่ยมัน แปดสี่สาม นะ เราจะเห็นว่า ถ้ารวมชุดแผงด้วยมันจะมา แปด กับ สาม นะ แต่ว่า เอาว่าชุดหลักอย่างเดียว ถ้ารวมชุดแผงไปมันเยอะไปนะ ชุดหลักเนี่ยเลขสามก็มาเห็นไหม อ่า เพราะข้างบนเนี่ย สี่สาม เลขสามก็มานะครับ เลขยามนะครับ เห็นไหม เออ เพราะฉะนั้นถอดรหัสเลขยามนำโชคเนี่ยนะครับ ก็สามารถเชื่อขนมกินได้เลยนะครับ ว่ามาในอย่างน้อยนะ หนึ่งตัวเนี่ยมาแน่นอนนะ จะมาสองตัวบ้างอะไรบ้างนะครับ นะ ก็ถือว่า อ่า แล้วแต่คนแล้วกัน อ่า แล้วแต่พี่ๆน้องๆนะจะไปจับเนาะ จับ จับถูกก็ถูกนะ ก็ได้ไปนะ จับผิดก็ผิด ก็ ก็ไม่ได้ <laughs> ก็ไม่ถูกนะครับ ก็ตามนั้นนะครับ มันก็เรื่องสลากเนี่ยก็เป็น เรื่องธรรมชาติอยู่แล้วเนาะ เออ นะ เขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ หวยกินเป็นเรื่องธรรมชาติ <laughs> นะครับ เออ นะครับ แต่ว่า อ่า อย่างที่บอกนะ เล่นหวยใหญ่หวยเล่นเรา นะครับ ในส่วนเลขยามก็ประมาณนี้นะครับ คราวที่แล้วเนี่ยเข้าเนี่ยไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ นะ ก็มีเลขราศีที่เข้าไปนะ เลขราศีเข้าราศีพิจิกเนี่ยเข้า เอ่อ สี่สาม ด้านบนนะครับ แล้วก็ราศีสิงห์เข้า หกหนึ่ง อ่า ด้านล่างนะ อ่า เข้าไปสองราศีเห็นไหม เออ แล้วก็ในส่วนของเลขปิงปองนะ ปิงปองเนี่ยเข้า หกหนึ่ง นะ ปิงปองเนี่ยให้ในไหน ปิงปองเนี่ยหมอแมนให้ในกลุ่มนะครับ ซึ่งมีอยู่สามกลุ่มนะครับ อ่า สองกลุ่มแรกคือกลุ่มฟรีนะ ชื่อกลุ่มหมอแมนพารวย อันนี้เข้าฟรีนะครับ ท่านมีสมัครนะครับ สมัครกับ partner นะครับ แล้วก็ อ่ากลุ่มที่สองอ่ากลุ่มที่สามเนี่ยเฮฮาภาษาเลขอันนี้ห้าร้อยห้าสิบห้าบาทตลอดชีพนะครับแอดมาสมัครกับหมอแมนเองนะครับก็เป็นกลุ่มแบบว่ากลุ่ม เอฟ ซี กลุ่มพี่ๆน้องๆนะครับนะก็มีวอลเปเปอร์วอลเปเปอร์อะไรก็ลองเข้าไปดูนะครับเพราะฉะนั้นปิงปองเนี่ยให้ในกลุ่มนะแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือให้สำหรับสมาชิก YouTube ที่สนับสนุนรายเดือนกันตอนนี้พี่ๆสมาชิกสนับสนุนรายเดือนหลายท่านมากๆเยอะมากๆนะครับก็หมอแมนไม่ขึ้นราคาอยู่แล้วครับราคาสมาชิกเนี่ยสองปีกว่าแล้วนะอ่า สองสาม ปีแล้วก็คิดหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นราคาเดียวนะครับท่านจะได้อะไรบ้างนะสมาชิก YouTube เดือนละร้อยเนี่ยท่านจะได้เลขสูตรนำโชค วันที่หนึ่งวันที่สิบหกนะครับเลขปิงปอง วันที่หนึ่งวันที่สิบหกนะครับได้ในเรื่องของการสรุปเลขนะหมอแมนก็จะมีสรุปเลขให้ในวันที่สลากไทยออกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ย เอ่อ member ตรงนี้นะครับเปิดโอกาสให้พี่ๆเนี่ยสนับสนุนการผลิตรายการกันนะครับส่วนหมอแมนก็รู้สึกว่าไม่มีอะไรจะให้เนาะก็ให้ในเรื่องของตัวเลขแทนก็แล้วกันนะครับประมาณนี้ประมาณนี้นะเผื่อใครจะสงสัยว่าอ้าวปิงปองเออไม่เห็นเลยนู่นนี่นั่นนะครับก็คือต้องเขาเรียกว่าเป็น benefit นะสำหรับ เอฟ ซี ที่สนับสนุนอ่าตามช่องทางต่างๆนะเป็นผลประโยชน์นะครับที่หมอแมนมอบให้นะครับเฉพาะกลุ่มเนาะอ่ะก็ลองไป เข้าไปตามกันดูนะครับถามว่าเข้าบ่อยไหมปิงปองเนี่ยถ้าหวยไทยเนี่ยมันก็เข้าไม่ค่อยมันก็เข้ามีเข้าบ้างหลุดบ้างนะอืมแต่ว่าถ้าในกลุ่มเลขเด่นต่างๆเนี่ยหมอแมนจะให้เลขปิงปองทุกวันนะครับแล้วก็เลขเด่นประจำวันให้ทุกวันด้วยว่ากลุ่มอีกสามกลุ่มเนี่ยนะครับก็ลองเข้าไป ไปลุ้นกันดูใครที่แบบเป็นสายแบบว่าลุ้นหวยทุกวันอะไรอย่างงี้นะครับอ่าประมาณนี้ประมาณนี้อ่าพอพออย่าพูดเยอะ <laughs> เอาล่ะเข้าสู่อ่าเนื้อหาของเรานะครับถอดรหัสเลขยาวนำโชควันที่สิบหกธันวาคมสองห้าหกเจ็ดนะครับวันนั้นตรงกับวันจันทร์อ่าวันจันทร์นะครับเลขสองนะครับอ่าตีไปเลยนะครับวันจันทร์คือเลขสองนะครับอ่าเลขแผงของเลขสองคือเลขห้านะครับต่อมาครับเลขยามนะครับปรากฏว่าไปออกที่ยามพุธนะครับหรือว่าพุทโธหรือว่าพุทธะนะครับอ่าแล้วแต่จะเรียกนะครับอ่าเอาตารางยามอึส <laughs> อ่ายามพุธเนี่ยเป็นยามพุธตอนนั้นเนี่ยถ้าสลากออกเอ่อ ต่อให้ออกก่อนสี่โมงนะครับ หรือออกหลังสี่โมงนะครับก็เป็นยามที่ดีนะถือว่าเป็นยามที่ดีเลขสี่เลขดาวพุธเนี่ยก็มีโอกาสจะมาเหมือนกันนะครับดาวพุธนะครับพุธกลางกับพุธอวสานเนี่ยเขาบอกว่าอย่างพุธตัวกลางเนี่ยที่สลากออกเนี่ยนะครับอ่าเขามีคำกรอยู่บอกสองนายนิยมชื่นชมบุญตารำลึกพระคุณสุนทรราชาได้ลาภรัตนายามนี้สมมาตรนะครับนี่คือยามดีนะครับยามดำเนินพระรามต่อมาเนี่ยยามอัฐการชั้นฉายยามพุธตอนกลางเป็นยามดีได้เมื่อหนุมานได้นางสุวรรณมัจฉาเป็นภรรยานะครับเป็นยามดีทั้งคู่เลยนะครับทั้งสองศาสตร์ยามเลยนะครับถือว่าใช้ได้นะครับยามนี้ยามดียามมงคลนะเลขสี่นะครับก็น่าลุ้นพอสมควรเพราะว่าอะไรเพราะว่าดาวพุธเลขสี่เนี่ยนะครับก็ สถิตอยู่ในราศีพิจิกธาตุน้ำนะครับ <laughs> นาฬิกาเขาฟังเสียงเราเขานึกว่าเราถามอะไรนะครับเออนะครับดาวพุธเนี่ยนะอยู่ในราศีพิจิกธาตุน้ำเออนะครับและดาวพุธเป็นดาวธาตุน้ำด้วยนะครับ คราวนี้เอ่อดาวพุธเนี่ย ก็ แผลงนะ บางคนอาจจะไปแผลงเป็นแบบ หลายๆท่านเนาะไปแผลงเป็นเจ็ดอะไรอย่างเงี้ยอ่าบางคนไปแผลงเป็นเก้าบางแผงเป็นศูนย์บางเพราะว่าอะไรอ่ะสี่ไปพ้องกับซีอะไร แผงเป็นศูนย์นะแปลว่าอะไรความตายอะไรเงี้ยนะไปกันเรื่อยเลยนะครับอันนี้แบบอ่าเขาเรียกว่าไปกันเรื่อยเลยนะครับก็คืออ่ะซีเนี่ยซีกับ กับเลขศูนย์เนี่ยความหมายเดียวกันคือความตาย แต่เลขสี่กับเลขศูนย์ คนละความหมายนะคนละความหมายเลยก็ต้องบอกว่านะเมืองไทยเราเนี่ยเป็นประเทศแห่งเรื่องของอ่า ความเชื่อที่เชื่อโดยบางทีก็ก็ก็เชื่อเลยเชื่อแบบไม่ได้มีหลักการอะไรก็มาก่อนนะครับหลายๆอย่างอ่าอย่างแบบเลขเก้าเลขมงคลอะไรอย่างเงี้ยครับ <laughs> นะครับอ่าที่ไหนได้เลขเก้าก็ก็เป็นดาววิญญาณธาตุเออเป็นดาวไร้ตัวตนอ่าเป็นดาววิตกจริตอะไรอย่างเงี้ยนะครับหลายๆคนไม่รู้นะเออ <laughs> ก็ก็เป็นประมาณนี้นะครับอย่าไปซีเรียสอะไรมากนะครับแต่แม่จะบอกว่า เลขสี่นะครับธาตุน้ำถ้าท่านแผงก็แผงเป็นหกนะครับเพราะว่าเขาเป็นดาวคู่ธาตุน้ำสี่กับหกเนี่ยเป็นพุธกับศุกร์นะครับเป็นดาวคู่ธาตุน้ำนะครับเพราะว่าตามหลักการการแผงเลขเนี่ย สังเกตแล้วพิจารณาแล้วเนี่ยแผงตามดวงดาวคู่ธาตุของตัวเองนะครับเพราะนั้นยามเนี่ยนะเป็นยามพุธนะครับตัวกลางเป็นเลขสี่ถ้าท่านจะแผงแผงเป็นเลขหกนะครับและต่อมาครับในส่วนของเลขหลักที่สามเนี่ยนะครับเป็นเลขดาวย้ายปรากฏว่า ก่อนที่สลากออกมีดาวย้ายทั้งหมดสามดวงนะครับเอาเอาเฉพาะดาวใหญ่นะครับไม่นับดาวจันทร์ ช่วงต้นเดือนเนี่ยดาวพระเกตย้ายก่อนเลยพระเกตย้ายวันที่สี่ธันวาคมนะครับสี่ธันวาเนี่ยดาวพระเกตย้ายนะแล้วก็ถัดมาเนี่ยห้าธันวาคม ดาวศุกร์ย้ายดาวศุกร์เดือนนี้เดินเร็วนะเร็วกว่าปกติเดินเสิร์ชนะครับย้ายสองรอบนะครับย้ายวันที่ห้ากับวันที่สามสิบ นะครับ และนะครับ ก็เกือบจะเลือกดาวศุกร์อยู่แล้วเชียวนะปรากฏว่าไปเช็คดูนะครับวันที่สิบหกธันวาคมดาวอาทิตย์ย้ายนะครับ แล้วย้ายเนี่ยเขาย้ายช่วงเช้าประมาณสิบโมง นะครับย้ายช่วงเช้าประมาณสิบโมง ดาวอาทิตย์ย้ายวันที่สิบหกพอดีเป๊ะ เพราะฉะนั้นเป็นไงฮะ ก็ต้องมาพิจารณาดูว่าย้ายมาแล้วเนี่ยได้ตำแหน่งดวงดาวมาตรฐานอะไรอย่างไรหรือไม่ นะครับถ้าย้ายมาเฉยๆไม่มีตำแหน่งอะไรที่โดดเด่นก็เป็นการย้ายตามรอบวงโคจรของดาวอาทิตย์ ย้ายทุกเดือนดาวอาทิตย์อะ ในรอบนี้ปรากฏว่า ดาวอาทิตย์ยกย้ายจากราศีพิจิกเข้าสู่ราศีธนูในเรือน คู่มิตร เพราะราศีธนูเนี่ยเจ้าบ้านเป็นดาวพฤหัสนะครับอาทิตย์ย้ายมาเข้าบ้านแต่เข้าบ้านมิตรไปบ้านเพื่อนเออย้ายมาบ้านเพื่อนได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูและคุณภาพของดาวอาทิตย์เองยังได้ตำแหน่งเทวีโชค <laughs> เทวีโชคครับอ่าก็เทวีโชคฉลกเฉลาแน่นะครับก็บอกว่าไม่ต้องซื้อต้องหาก็มาเองนะครับในส่วนดาวดวงนี้นะครับจริงๆแล้วติดอ่าตำหนินิดนึงนิดเดียว ตรงที่ว่าวันที่สลากออกเนี่ยคือวันจันทร์ แล้วในระบบมหาทักษะคุณภาพดวงดาวดาวอาทิตย์เนี่ยจะตกเป็นกาลกินีนะครับในยามที่สลากออกออกยามพุธดาวอาทิตย์เนี่ยคุณภาพตกเป็นอุตสาหะก็ยังแปลว่าเหน็ดเหนื่อยแล้วก็ความพยายามเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยคุณภาพดาวอาทิตย์เนี่ยถามว่าแรงไหมมันความความแรงเนี่ยให้อยู่ที่ประมาณสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับแต่ด้วยนะครับหลักการของวิชานะครับเลขยามนำโชคนะที่นะประยุกต์ขึ้นโดยผมอาจารย์ศิตภัทร <laughs> หมอแมนพลังเลขนะครับก็ยึดตามหลักการว่าเอาดวงดาวนะครับที่ย้ายก่อนสลากออกและใกล้สลากออกมากที่สุด และมีความโดดเด่นมีซีนมีบทบาท อาทิตย์เนี่ยเขาได้เทวีโชคเขาย้ายเช้า วันจันทร์นะวันที่สิบหกพอดีนะครับ เป็นดาวอื่นไปไม่ได้นะฮะนะถ้าเอาเงี้ยเอาง่ายๆนะถ้าท่านจะไม่เอาดาวอาทิตย์เนี่ยเลขหนึ่งเนี่ยท่านต้องไปเล่นดาวศุกร์เลขหก นะครับซึ่งเป็นไงฮะหมอแมนบอกทุกคลิปนะถ้าเลขซ้ำกันนะเออเห็นไหมถ้าเกิดเราเลือกดาวศุกร์นะอย่าลืมว่าดาวพุธเนี่ยเขาแผลงเป็นเลขหกได้อยู่แล้วถ้าเราเลือกดาวศุกร์อีกเราได้เลขหกมาอีกนะครับก็แล้วแต่ถ้าใครจะเล่นเบิ้ลเล่นหามก็เอาหกไปซ้ำได้ นะแต่หมอแมนตามหลักการตามแนวทางก็ไม่ค่อยชอบเลขเบิ้ลก็จะให้เลขที่แตกต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นถอดรหัสเลขยามนำโชคประจำวันที่สิบหกธันวาคมสองห้าหกเจ็ดครับได้แก่สอง สี่ หนึ่ง สอง สี่ หนึ่งครับ เลขวันคือดาวจันทร์นะครับเลขสองนะครับแผลงเป็นห้าเลขยามคือดาวพุธเลขสี่แผลงเป็นหกและเลขดาวย้ายคือดาวอาทิตย์เลขหนึ่งแผลงเป็นเจ็ดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยชุดหลักเนี่ยเราจะได้สอง สี่ หนึ่งนะใครอยากจะเล่นชุดแผลงด้วยชุดแผลงชุดแปลงนะครับเอามาโยงมาชนกันได้นะครับเลขที่โยงเลขที่ชนกันเนี่ยเข้าสองตัวสามตัวหลายรอบแล้วนะครับนะแต่รอบที่แล้วเนี่ยนะครับก็ไม่ได้เข้าสองตัวสองตัวเนาะมาโดดๆนะครับแต่รอบนี้นะครับชุดแผงคือห้า หก เจ็ดนะครับเลขเรียงๆนะครับนะก็ลองดูนะครับตาดีได้ตาร้ายเสียนะแล้วแล้วแต่ดุลพินิจและวิจารณญาณของท่านแล้วแต่เงินทุนในกระเป๋าของท่านนะครับตอนที่ท่านเล่นนะครับไม่มีใครนะครับมาจับมือท่านเพื่อหยิบเงินในกระเป๋าของท่านออกไปเพราะฉะนั้นตัวท่านเองต้องมีสติด้วยตัวเองนะครับการเล่นหวยนะครับการซื้อสลากใดๆก็ตามนะครับอย่าไปโทษนะฮะว่ามันเป็นอบายมุขมันเป็นนู่นนี่นั่นนะฮะเป็นเรื่องของ การพนันนู่นนี่นั่นนะครับทุกสรรพสิ่งมันในโลกมันมีอยู่แล้วนะครับมันอยู่ที่ว่าเราเนี่ยนะครับจะ มีแนวคิดอย่างไรกับสิ่งสิ่งนั้นเราจะนะรักษาเราจะมีสตินะแล้วเราจะรู้แล้วมีวิจารณญาณมากน้อยแค่ไหน นึกออกไหมเออถ้าเรารู้นะว่าเราเป็นนายมันอ่ะอย่าให้มันเป็นนายเราเรารู้ว่าเราเล่นแค่นี้แค่นี้เราบริหารจัดการต้นทุนได้เราเล่นเพื่อความสนุกเล่นเพื่อความบันเทิงนะครับเราเล่นเป็นเกม ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ <laughs> อ่ะฝากไว้ด้วยนะครับนะ ถอดรหัสเลขยามโชคสองสี่หนึ่งนะครับแล้วก็ท้ายท้ายท้ายสุดนะครับ เราเล่นหวยอย่าให้หวยเล่นเรานะครับพบใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ